สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo Champ ฮะมาดูกันว่าติดตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้ว เวอร์ชัน นี่ฮะ เวอร์ชัน10 RAM 2 ROM 32 นะครับ เดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูนะฮะเดี๋ยวขอปรับแสงสักนิดหนึ่งฮะเนี่ย ตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกด้วยนะฮะเป็นกล้องบันทึกระบบ Android นะครับนี่ฮะ เราแถมให้ในชุดเลยนะครับ ตัวนี้ ดูลักษณะของกล้องสวยงามเลยนะครับ ไม่มีหน้า จอของตัวกล้องนะฮะมีแค่เลนส์กล้องเท่านั้นนะครับ มี memory สามารถใส่ memory card ได้ด้วยนะฮะนี่ครับแสดงผลผ่านหน้าจอแบบนี้ฮะ จะให้ดูนะฮะว่าตัวนี้สามารถที่จะต่อกล้องถอยหลังนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยแสดงผล เป็นกล้องถอยมีเส้นกะระยะแบบนี้นะฮะ พอตัดจากกล้องถอยเป็นแบบนี้ฮะไปดูกล้องหน้าฮะดึงลงมาฮะ สักครู่นะ โอเคผมออกไปที่หน้าจอ home แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ฮะกล้องครับ FHD DVD นะฮะนี่ฮะเป็นกล้องหน้าแบบนี้ฮะ เราจะเห็นว่าด้านหน้านะครับมีรถจอดอยู่จริงๆนะฮะ นี่ครับ เห็นกันแบบนี้เลยนะครับเป็นกล้องบันทึกนะฮะ ระบบ Android นะฮะ กล้องบันทึกระบบ Android สามารถที่จะติดตั้งกับจอ Android ได้นะครับ เท่านั้นนะฮะยังบอกเวลานะครับบอกสถานที่นะครับ latitude longitude ความเร็วนะครับเป็น GPS ในตัวนะฮะตัวนี้ โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่จอ Home เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่หน้าจอการใช้งานนะครับก็ไม่ต่างโทรศัพท์ทั่วไปนะครับทุกคนก็เป็นอยู่แล้วนะฮะปล่อยสัญญาณ Hotspot นะครับเชื่อมต่อเล่นได้เลยนะครับ ให้ดู YouTube ฮะ ฝากช่องแต่งรถไว้หน่อยนะครับ แต่งรถน้าแด่มนะครับมาลองดูฮะ สามารถเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้ด้วยนะฮะตัวนี้ฮะเราจะเห็นว่านี่ฮะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยน track ได้นะครับ control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแต่งรถเพชรบูรณ์หน่อยครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ก็จะขึ้นเป็นของช่องน้าแด่มเลยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับจอ Android นะครับแล้วก็การติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ราคาถูกนะครับรวมถึงสินค้าประดับยนต์นะครับแทบทุกรายการเลยนะครับเรามีไว้บริการไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นสินค้าประดับยนต์ตัวอื่นนะครับก็มีไว้บริการเช่นกันครับ โอเคนะฮะก็ครอบคลุมฮะตัวนี้ไม่มีอะไรละนะฮะเพราะสามารถแบ่งหน้าจอได้นะฮะลืมอธิบายไปในส่วนของการแบ่งหน้าจอนะฮะนี่ฮะเราให้กดตัวนี้สี่เหลี่ยมที่ซ้อนกันอยู่นะเห็นไหมฮะ ตรงนี้กด นะครับ กดสี่เหลี่ยมก่อนนะครับเราจะเห็นว่าเราเปิดแอปอะไรอยู่บ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะแยกแอปเป็น2แอปในหนึ่งหน้าจอกดค้างไว้นะฮะฝั่งนี้เราเล่นเป็น นี่ครับ YouTube นะฮะฝั่งนี้เล่นเป็นแผนที่ก็ได้ครับ ก็เล่นเป็น2แอปพลิเคชันใน1หน้าจอเลยนะครับ สะดวกฮะสามารถปัดปิดได้นะฮะปิดแอปฝั่งนี้ก็กดกึ่งกลางหน้าจอแล้วก็เลื่อนมานะฮะ ฝั่งที่ถูกเลื่อน นะครับ จะถูกปิดไปนะครับ ก็จะเหลือแอปแบบนี้นะฮะสามารถที่จะปิดแอปตรงนี้ได้ด้วยนะฮะเนี่ย เทียบเลยนะฮะการใช้งานสะดวกมากครับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ